มาดูผีเสื้อร้อยของน้องกู๊ดนะครับ ชัญญา พานเฟืองอยู่ลูกที่6นะครับ หมวกสีน้ำเงินขาว น้ำเงินขาวลูกที่6นะครับอยู่ลูกฝั่งนี้ครับนับไป1 2 3คนที่3จากฝั่งใกล้เนี่ยครับ ลูกที่6นะครับ
ทีบางบัวทองนนทบุรี ลู่ที่ 6 ชัญญา บ้านสมเด็จ ลู่ที่ 7
ครับมาดูน้องกู๊ดกันนะครับกำลังจะเริ่ม ลงแล้วครับลูกที่6นะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ขึ้นนำแล้วครับ กู๊ดขึ้นนำมาก่อนเลยครับ50เมตรแรกดูสิครับ ว่าจะเป็นยังไง สวยครับ ดึงสวยครับ ว่ายลื่นไหลมาก มาดูลุ้นกันที่50เมตรสุดท้ายนะครับ ตอนนี้50เมตรแรกไปแล้วครับ ไปแล้วครับ50เมตรแรกสวยครับ ไปที่35ครับ50เมตรแรก35 50เมตรหลังนะครับ ดูว่าน้องกู๊ดจะมีแรงพอไหม มาแล้วครับ มาเรื่อยๆครับ ยังลื่นไหลอยู่ครับ นำมาแล้วครับ นำมาแล้วครับ เร็วน้องกู๊ดเร็วลูกเร็วดีนิดเดียว นิดเดียวลูก เข้าไปแล้วครับที่1ด้วยเวลา1นาที23นะครับ สวยงามครับ ว่ายไม่มีที่ติครับ
รายการที่ 109 ฟรีสไตล์ 50 เมตรชายชุดที่ 1 ลู่ที่ 1 ธรรมศักดิ์ ชิดโชโกมาน ลู่ที่ 2 ภัทรพงษ์ชาววัง ลู่ที่ 3 ปุญญพัฒน์ ราชพฤกษ์นนท์ ลู่ที่ 4 ธีรพัฒน์